ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รายที่3ก็ยังถือว่าเป็นควันหลงพูดตรงๆนะครับมาจากช่วงปีใหม่ นะครับรายนี้ก็น่าจะไปสัมผัสมาจากช่วงก่อนปีใหม่วันที่30ที่เขาไปสังสรรค์กับเพื่อนมานะครับและ ก็เป็นหนึ่งรายที่ไม่แสดงอาการนั่นหมายถึงว่าเขาไม่ไอนะ ไม่ไอเพราะฉะนั้นการกระจายเชื้อเนี่ยจะต่ำแต่ ติดเพราะอะไรติดเพราะว่า อาจจะชนแก้ว ดื่ม น้ำดื่ม จะเรียกว่าเหล้าแล้วกันจากเพื่อนแก้วเดียวกัน เพราะพอไม่ไอเนี่ยการสัมผัสก็จะเริ่ม เกิดขึ้นจากการสัมผัสที่ใกล้ชิด ไม่ว่าจะเรื่องทานอาหารดื่มน้ำ นะครับไม่ใช้ช้อนกลางหรือดื่มน้ำแก้วเดียวกันเพราะนั้นเรียนพี่น้องนะครับว่า บางคนแม้ไม่แสดงอาการนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับเพราะไม่ประมาทคือท่านทานข้าวกับญาติกับคนที่มาหรือเพื่อนเพื่อนไงก็ตามเนี่ยช้อนกลางสำคัญ และช้อนแก้วอย่าใช้แก้วเดียวกันนะครับเพราะหลายคนช่วงหลังเนี่ยไม่ได้แสดงอาการนะครับมาตรการที่สำคัญ ต่างประเทศ เกี่ยวกับแก้วไหม เบื้องต้นไม่เกี่ยว แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไปใน5จังหวัดนี้ ขาไปไม่มีปัญหายกตัวอย่างคนสระแก้วไปชลบุรี ไปได้ เพราะท่านออกจากชลบุรี อันนี้ท่านต้องมีเอกสาร นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่า เราไปที่ไหนถ้าไม่ได้ไปใน5จังหวัดนี้ เรื่องเอกสารอาจจะยังไม่จำเป็นมีนะครับอาจจะกังวลว่าใครบางคนมาจาก28จังหวัด ควบคุมสูงสุดเขาอาจให้กักตัวนะแล้วท่านต้องเช็คให้ดีว่าบางจังหวัดยังมีกรณีนี้อยู่แล้วก็เผื่อท่านจะเตรียมไว้สำหรับไปขออนุญาตในจังหวัดที่ท่านถ้าจำเป็นต้องไปนะครับขากลับท่านจำเป็นต้องใช้ ดำเนินการเข้ามาในจังหวัดสระแก้วท่านก็ต้องแสดงที่จุดตรวจคัดกรองนะครับ
17 ราย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อสมเพราะว่าของเราเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีแอปพลิเคชันโควิด -19 สระแก้วเวลาเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่เราอสมก็จะไปตรวจเยี่ยมทุกวันเขาเองยังไม่ได้ตรวจนะฮะเขาก็กักตัวอยู่ที่บ้านทันทีเลยเขาก็ยังไม่ได้ออกไปไหน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาก็รับผิดชอบดี
อันนี้เป็นคลัสเตอร์มาจากลพบุรีนะครับ
นะฮะ ใช่ครับ
ซึ่งน่าจะเชื่อมโยงกับบ่อนทางอ่างทอง
ครับเป็นรู้สึกคนที่จากลพบุรีเป็นรายติดเชื้อรายที่7ของลพบุรีครับ
แก้วนั่นหมายถึงว่าก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จุดตรวจเนี่ยอยากฝากทุกท่านคงไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดสระแก้วหรอก ท่านสมควรอย่างยิ่งที่จะโหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ หมอชนะขอโทษนะหมอชนะซึ่งหมอชนะจะช่วย ในการที่จะ แสดงตัวเองนะครับแสดงตัวแอปพลิเคชันจะแจ้งเราแจ้งเข้ามาในระบบนะครับมือถือท่านเพื่อเราจะได้ระวังตัวหรือว่าไปตรวจสุขภาพเสียนะครับเพราะฉะนั้น ไทยชนะเองจะใช้แสดงที่จุดตรวจด้วยนะครับแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพเราด้วยนะเรื่องนี้สำคัญ